นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซีทุกท่านครับวันนี้มาดูตัวนะครับนักอ่าเทพนมคูอ่างอ่างหนึ่งถึงสามคำแล้วแต่ยกเนาะ
แต่ยก ใช่ใช่แล้วจะยกอ่า
บางยกก็ไม่มีแต่มีอ่างแน่นอนตัวนี้
อ่ามี
อายุกง
โอ้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า ขนกำลังถ่ายนะครับจับออกจากกรงรวมเนาะขนมันก็ยังไม่ทันสวยนี่ครับ
ใช่ใช่
ยกแน่นอนตัวนี้ เอาไปจดยกเลย
อ่า
ตับแรกยกสวยเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามันขึ้นจัดๆนี่
ยกทุกครั้ง
เป็นนกหนึ่งกุก
ใช่หนึ่งจุดอ่า
เสียงกลางเพราะๆเนาะเดี๋ยวมีคลิปขันโยนอะไรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับผม สวยนะครับขนมันก็ยังไม่ทันถ่ายดีนะครับผมมีขนป่าแซมอยู่เลยนกปีหน่อยๆนะครับ กุกเดียวนะครับ เทพนมคูอ่าง แล้วมีคลิปเพิ่มเติมคูอ่างอยู่เนาะ
มีมี
มีอยู่มีตอนอ่าได้ไอ้ขนขี้เลขี้เลก็มีเนาะตอน
ใช่ใช่ใช่ อืม
แต่มันขึ้นไวเนาะ
ขึ้นไวขึ้นไว
กี่เดือนขึ้นครับแยกออกขึ้นกรงเนี่ยประมาณกี่เดือน
สามสามเดือน
สามเดือนขึ้นเลย
ใช่
จดคูเลย
จบครูเลย
อันนี้เดี๋ยวไปเทียบให้ดูคูแน่นอนจวดเนาะ
<laughs>
อ่านี่นะครับเทพนมคูอ่างอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
นิ่ง
อยู่ใกล้คน
เล็บสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เอาไป บิวใหม่สักหน่อยนี่เจ๋วเลยเนาะนะเนาะอันนี้ขึ้นแต่กินในข้าวเปลือกเนาะส่วนมากขึ้นข้าวเปลือกแล้วนะครับ
ใช่ใช่ น่า
อันนี้ลงลงก้นกรงหรือยัง เริ่ม
ลงเป็นบางวัน
ลงแล้วลงก้นกรงแล้วนะครับเสียงกลางมีคารมอยู่เนาะ
อ่า มีมี
มีคารมนะครับนกป่านะครับผม
สวยสวย
สวยตัวนี้ตัวใหญ่
หน้าตาสวย
ขนก็ยังไม่เต็มที่
นิ่ง
ขนคอก็ยังไม่ทันสวยมาก
อ่า
ตีกันเนาะในกรงรวม <laughs> นี่นะครับมียังไม่สวยแต่จวดแน่นอน เดี๋ยวมีคลิปเพิ่มเติมให้อีกหลายคลิปจดทีไรนี่ยกทุกรอบเนาะยกตับแรกเนาะ
ยกทุกรอบ ใช่ตับแรก
มีอ่างด้วยอ่างหนึ่งถึงสามคำ แต่ถ้าไม่แน่เนาะถ้าขึ้นจัดๆอาจจะมีเยอะกว่านั้น
ใช่ใช่ ใช่
ท่านใดสนใจก็ นั่นมานะครับผมเกล็ดสวยจัง เป็นนกแดงๆเนาะโทนแดง
อืม หน้าดีหน้าสวย
หน้าสวยหน้าดุนะครับ
น่าจะมีหูช้างด้วยป่ะ หน่อยหน่อย
<laughs> ใช่หูใหญ่หูใหญ่อยู่
หูใหญ่
เออปีกใบขี้เหล็กสวยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับโทรมานะครับ
นิ่งนะถือว่านิ่งนะ
นิ่ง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 ขนาดแปลกหน้าเนาะ เออเล็บสมบูรณ์ทุกเล็บนะครับ ดูตรวจสอบดูก่อน อ่านี่นะครับ เห็นมันยก ปีกในกรงรวมใช่ป่ะที่แรก
ใช่ใช่เห็นยกในกรงรวมแล้วก็จับออกมา
เทพแท้ๆ
ใช่
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวถ้าขึ้นจัดๆนี้ยกสวยกว่านี้นะนะเนาะ
อืม
อันนี้เมื่อกี้คนเยอะไปหน่อยเออคนเยอะคนเยอะเดี๋ยวมีคลิปยกให้ชมนะครับท่านใดสนใจนะครับ
คนเยอะ <laughs> เออ
คลิปโยนก็มีคร่าวๆเนาะน่าถ่ายไว้อยู่
อ่า
วันนี้มาดูตัวนะครับมาดูตัว
ขัดโยนทุกเช้าทุกวัน
อืมเอาไว้ไกลคนเป็นร้านอาหารนะครับ
ขันทั้งวัน
ดูครับกินข้าวเปลือกอย่างเดียวนะครับผมขึ้นข้าวเปลือกละ อ่ะนะครับสวยๆเทพนมตัวนี้ ได้สนใจก็โทรมาครับผม